แต่แต่ก่อนนั้นลูกค้าไม่ค่อยมีเลยครับ ยอดขายก็แค่วันละ หกเจ็ดร้อย ตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งมานี้รู้สึกดีขึ้นเลยครับ ก็ยอดดีมากๆจากห้าหกร้อยกลายเป็นวันละ พันถึงสองพัน ลูกค้าต่างๆหน้าใหม่ๆก็มาเต็มเลยครับ
ค่ะ ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ อยากให้มีโครงการนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคคือที่ว่าหนึ่งเราอ่าคนที่มาใช้บริการก็ได้อ่ามีส่วนร่วมใช่ไหมคะเรามีส่วนร่วมแล้วคนที่ใช้บริการก็มีส่วนร่วม ด้วยกันอย่างนี้นะคะก็ถือ ก็โอเคมากเลยลูกค้าก็เยอะขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้น ค่ะยอดก็โอเค
จากเฟสแรกมีการผลตอบรับที่ดี ทีนี้มันจะมีเฟสสองนะครับวันที่สิบเอ็ดแล้วก็กลุ่มที่เฟสเฟสหนึ่งอะครับที่ไม่สามารถที่ใช้ ใช้ทันก็คือหรือมีการสละสิทธิ์ก็ไว้ภายในวันที่สิบเอ็ดนะครับ สำหรับผู้ประกอบการร้านค้านะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือยื่นความประสงค์ ร่วมโครงการที่ เว็บไซต์เรา คนละครึ่งนะครับก็คือ แล้วก็ช่องทางที่สองก็คือ ผ่านสาขาก็คือทั้งสองช่องทางนี้นะครับก็จะมีทีมธนาคารกรุงไทยไปตรวจสอบร้านค้าอีกรอบนึงก็จะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงห้า วันนะครับแต่ว่ามีอีกช่องทางหนึ่งที่จะรวดเร็วกว่าเดิมก็คือให้ทางกระทรวงมหาดไทยรับรองร้านค้าให้อย่างเช่นอาจจะเป็น ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ทางอำเภอครับรับรองร้านค้าให้ตัวนี้จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้เร็วขึ้นครับ ก็คุณสมบัติของ ผู้ที่จะร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับก็คือหนึ่งต้องมีอายุสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับตั้งแต่วันนับครบตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการ อีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับก็คือโครงการคนละครึ่งก็เริ่มดำเนินดำเนินโครงการไประยะเวลาหนึ่งแล้ว ทั้งผู้ประกอบการและก็ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ อยากจะเชิญชวนให้ทั้งภาคประชาชนเข้าร่วมโครงการในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือลงทะเบียนรอบเรียกว่ารอบเก็บตกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด อ่าส่วนร้านค้านะครับ ก็สามารถที่จะยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้เรื่อยๆครับ